ไปดูความเคลื่อนไหวที่ปปช.กันบ้างคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้นะคะมีทั้งคุณชาญชัย คุณสมชาย ทนายนกเขานะคะ
เอ๊ะ
ที่ไปสอบถามุ
ค้นๆ
ทำไมล่ะคะ
ชุดเนี้ยคุ้นๆนะว่าเคยว่าเคยไปมาแล้วไม่ใช่เหรอชุดเนี้ย
เคยไปมาแล้วตอนนี้ต้องไปอีกรอบหนึ่งทวงถามค่ะ
เออ
ติดตามเรื่องของผลคดีการโยกงบนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
นำมาใช้ในนโยบายแจกเงินหมื่นนะคะ เงินดิจิทัลวอลเล็ตนี่ว่าเป็นอย่างไรบอกว่าขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนี่ค่ะ
มาตราหนึ่งสี่สี่อ่ะอืม
มาพร้อมกันทั้งสามท่านเลยนะคะ คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะคะ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์มาพร้อมกับคุณสมชายแสวงการอดีตสวและทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือค่ะ
ครับ ขาดอาจารย์เจตไปท่านหนึ่งนะใช่ไหม
ค่ะ
ครั้งก่อนไปกันครบนะสี่ท่านนะเออ
สี่ท่านนี่มาสามท่านนะคะ
ครับ
ทวงถามเรื่องของความคืบหน้ากรณีการปรับลดงบประมาณของรัฐบาล ยุคคุณเศรษฐาทวีสินและคุณแพทองธารชินวัตรนะคะ เพื่อใช้ในโครงการ Digital Wallet เป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่ยื่นเรื่องร้องเรียนเอาไว้หรือไม่นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาที่สำนักงานการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะ วันนี้มาสามท่านนะคะ
อืม
คุณชาญชัยนั้นบอกว่าวันนี้ได้นำคำสั่งแล้วก็ความเห็นจากสามหน่วยงานที่รัฐบาลได้เคยสอบถามไปจากโครงการ Digital Wallet กับสำนักงานกฤษฎีกา ว่าจะสามารถนำเงินที่กู้เงินจากธนาคารในมาตรา ยี่สิบแปด ของรัฐธรรมนูญ เพื่อนำมาจัดทำโครงการได้หรือไม่ค่ะ ซึ่งมีธนาคารแห่งประเทศไทยและสำนักกฤษฎีกา รวมทั้งความเห็นของปปช.ที่ได้แสดงความเห็นคัดค้านเอาไว้ว่า การที่รัฐบาลกระทำการดังกล่าว อาจทำให้เกิดความเสียหาย แต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลก็นำเงินในการจัดงบประมาณเอาไว้ใช้หนี้ ซึ่งเป็นเงินที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกสเตรียมเอาไว้ แต่ได้นำเงินนี้มาแจกในโครงการ Digital Wallet ทำให้ทางธกสนั้นเขาไม่มีเงินไปชำระหนี้กับธนาคารทั้งสี่สถาบัน ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะ
อืม
แต่นี่มีผลกระทบอะไรครับที่เกิดขึ้นอย่างนี้ วันนี้จะเห็นไหมครับว่าธกสเนี่ย นิ่งเงียบเลยไม่ได้ไป ไม่ได้ไปกู้เงินมาช่วยเกษตรกร ข้าวตกต่ำมันสำปะหลังตกต่ำอะไรต่ออะไรตกต่ำหมดเลย พืชไร่ตกต่ำ ผลไม้ตกต่ำ เหตุเพราะอะไรไหมครับเนื่องจากธกสเนี่ย เพดานเงินกู้มันเต็ม เพราะแบงก์ โดยธนาคารเนี่ยถูกบังคับว่าให้เอาเงินเนี่ยไปแจกหมดเลยก็เลยหนี้ไม่ได้ใช้ไอ้เพดานเงินกู้ก็เลยเต็มอยู่
คุณสมชายเองนะคะก็บอกว่าในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบจนถึงปัจจุบันกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วค่ะว่าห้ามตัดงบประมาณที่นำไปใช้หนี้ตามกฎหมาย
ยี่สิบเก้าเนี้ย พวกเราก็จะยื่นเอกสารเพิ่ม มาให้ความปรากฏซึ่งก็มีรายงานของหน่วยงานรัฐ
ซึ่งหากฝ่าฝืน
ต่างๆ
มีบทลงโทษในรัฐธรรมนูญปี
ผมมั่นใจว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบ
เป็นวิทยาศาสตร์และจะชัดเจนมากในการสอบโดยเฉพาะอย่างกรรมาธิการ
ซึ่งรัฐบาลได้กระทำผิดโดยมีมติคณะรัฐมนตรีและมติคณะกรรมาธิการนำเงินไปแจกในโครงการ
สอบมาสิบสองครั้ง
Digital Wallet นำไปสู่ความเสียหายที่เห็นได้ชัดโดยเฉพาะโครงการ Digital Wallet เฟสที่ สาม
อืม
ที่ไม่ควรเกิดขึ้นได้ การที่รัฐบาลตัดเงินจากมาตรา หนึ่งร้อย สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องห้ามถือว่ารัฐบาลเบี้ยวหนี้ค่ะ โดยได้ยกเปรียบเทียบกับคดีจำนำข้าวด้วยนะคะ ที่รัฐบาลขณะนั้นได้ใช้งบไป เก้าแสนล้านบาท แล้วก็ขายข้าวได้ส่วนหนึ่ง แต่ยังขาดทุน ห้าแสนล้านบาท ซึ่งก็มีการตั้งงบใช้หนี้มาทุกปี ตอนนี้เหลือหนี้ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท โดยงบประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ยังคงอยู่ในสถาบันการเงินทั้ง ห้า แห่งวันนี้ก็เท่ากับว่าไม่มีเงินไปจ่ายหนี้โครงการจำนำข้าว แต่เอาเงินไปแจกค่ะ
อืม
เงินที่ไปแจกแบงก์ชาติก็เตือนปปชก็เตือน ที ดี อาร์ ไอ หรือว่ากฤษฎีกาก็เตือนแล้วว่ามันจะเกิดความเสียหายแล้ววันนี้ความเสียหายมันเกิดแล้วนะครับดัชนี จี ดี พี growth ของไทยเนี่ยลงมาต่ำมากไม่ได้เกิดจากเงินแจก สองคือ Moody's เนี่ยลดอันดับเครดิตประเทศไทยนะครับแล้วก็เราสังเกตได้ว่าเศรษฐกิจฐานรากประชาชนทั้งหมดอดอยากลำบากหมดเลยนะครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับทางทนายนกเขาเองก็บอกว่าตามระยะเวลาการพิจารณาของทางปปชเนี่ยมีเวลา
รัฐมนตรี
สี่สิบห้า วัน ซึ่งตอนนี้ผ่านมาแล้ว สามสิบ วันนะฮะหนึ่งเดือน จึงอยากให้ทางปปชทำการพิจารณาโดยพลัน เพื่ออยู่ในกรอบเดียวกันกับศาลรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าหากว่าไม่ทันเนี่ยพอถึงตอนนั้นค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของการแจกเงินหมื่นใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับก็ต้องถามเหมือนกันเพราะหลังจากมีภาพนี่ฮะว่าคุณจตุพรไปสวมกอดกับคุณสนธิบนเวทีแบบนี้นะครับ เรื่องนี้ทางทนายนกเขาก็บอกว่าในตอนนี้ตนคิดว่าคุณสนธิและคุณจตุพรเนี่ยมีความชัดเจนแล้วว่ามีเจตนารมณ์ที่จะมาช่วยให้บ้านเมืองดีขึ้น และเข้ามาเพื่อทำให้ประชาชนเกิดความสามัคคีหลอมรวมกัน ซึ่งปัญหาบ้านเมืองตอนนี้ยอมรับว่าหนักจริงๆนะครับ จึงเป็นการรวมพลังของภาคประชาชนทุกฝ่ายที่เข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาบ้านเมือง ไม่ได้มุ่งตรงต่อรัฐบาล แต่มุ่งตรงต่อปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้น ว่าภาคประชาชนจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ
ส่วนกรณีในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่คุณทักษิณจะปรากฏตัวในงานสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดปปส.ที่มีการพูดถึงว่าเป็นไปเพื่อที่จะไปโชว์ว่าตนเองนั้นยังมีบทบาทอยู่หรือไม่ แล้วก็ได้เรื่องของการที่ไม่ได้หนีหายไปไหนจากคดีชั้น
อืม
สิบสี่ เรื่องนี้ทนายนกเขานั้นระบุนะคะ บอกว่ารัฐมนตรีที่เชิญต้องไปอ่านบทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ของรัฐธรรมนูญ
อืม
ว่ามันควรประพฤติผิดตามมาตราจริยธรรมหรือไม่เนี่ยค่ะ เพราะว่าคุณทักษิณแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการใช้กำปั้นเหล็กสังหารไป สองพัน กว่าศพ แล้ววันนี้เชิญคุณทักษิณไปด้วยเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่ว่าคุณทักษิณนั้นติดคุกหรือไม่และป่วยหรือไม่ อันนี้เป็นจิตสำนึกของรัฐมนตรี จะชั้นต่ำหรือว่าชั้นสูงก็ไปคิดเอานี่ค่ะโหก็ร้อนแรง
อืมอืม
บอกว่าซึ่งการทำอย่างนี้แล้วเนี่ยบ้านเมืองดีขึ้นหรือไม่ กลไกบ้านเมืองและนิติธรรมไปต่อได้หรือเปล่านะคะ
อืม
แล้วก็ยังบอกว่าในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ทางศาลได้รวบรวมข้อเท็จจริงเอาไว้หมดแล้ว และในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้จะมีข้อมูลเพิ่มเติมและจะมีการแถลงรายละเอียดในวันนั้น
ครับ
ซึ่งพยานหลักฐานส่วนหนึ่งมาจากคณะกรรมกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือว่ากสมนะคะ แล้วก็กรรมาธิการกสมที่เป็นหน่วยงานของรัฐเหมือนกัน รวมถึงแพทยสภาปปช แล้วก็กรมราชทัณฑ์ ถ้าหากไม่มีประเด็นใหม่จริงๆเนี่ยศาลอาจจะออกคำวินิจฉัยในวันนั้นได้
อืม
แต่หากคุณทักษิณไม่มาและมีเหตุอันสมควรศาลอาจจะมีการพิจารณาเลื่อนออกไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามาแล้วไม่มีประเด็นใหม่ ก็คิดว่าศาลนั้นจะออกคำวินิจฉัยเลยวันนั้นนะคะ คุณสมชายนั้นได้เสริมด้วยบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ตนจะยื่นเอกสารเพิ่มต่อศาล โดยเชื่อว่าหลักฐานจากการสอบของคณะกรรมาธิการความมั่นคงถึง สิบสอง ครั้งที่ระบุถึงการส่งตัวราชทัณฑ์ส่งตัวจากราชทัณฑ์ไปโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
และเอกสารหน่วยงานที่ส่งให้กมธ.ความมั่นคง ขัดต่อมติแพทยสภาที่บอกว่าพบอาการป่วยขั้นวิกฤต โดยอ้างว่าเป็นการรักษาเฉพาะทาง ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยจะต้องกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัน พบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งพบว่ามีอาการป่วยเล็กน้อยค่ะ
อืม